แต่กี้เราบ่บ่รู้มันก็อยู่หลังคุ้มตา
กราบสวัสดีครับพี่น้องปองไปทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเบิดเปเลอร์เด้อขนาดเด้อ เช้านี้ปู่เดินทางมาที่ วัดโพชัยศรีพี่น้องอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็น สถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อวิหารหลวงพ่อนาคเขาเนาะพี่น้องเนาะ พระครูบ้านครูเมืองอุดรพี่น้อง เมื่อนี้ปู่นาคเขาพรรษาบ่เคยได้มากราบพี่พอจากเถื่อมื้อนี้ก็เลยเดินทางมาพี่น้องอ่ะมาบูชาดอกไม้เทียนธูปพร้อมกันแล้วก็เข้าไป <coughs> กราบท่านให้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เอากราบก่อนเพิ่นบ่ให้ไปจุดธูปจุดเทียนเทิงๆเด้อพี่น้องเด้อปู่นาคก็จะจุดธูปจุดเทียนข้างล่างนี่แหละ แม่ครู่ย่างไปก่อนแล้วพี่น้อง นะเดี๋ยว นี่ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมพี่น้องทั้งหลายล่ะ เข้ามากราบสักการะบูชาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวปู่นาคสิไปไหว้ กราบตัวนี้ก็ได้พี่น้องเด้อ เอา เข้าไปต่อทางในพี่น้อง วางดอกไม้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อวางดอกไม้ก่อน อ่ะเข้าไปต่อทางในพี่น้อง ครับนี่คือทางขึ้น พอเพิ่นเด้อพูดเพิ่นประดิษฐานอยู่ข้างในเพิ่นเอา จุดโอนนี่ยังก่อนล่ะ ปิดทองก่อนพี่น้อง อ่ะ ฝากไว้นี่เดี๋ยวปู่นาคปิดทอง
ไปเลย
อ่ะมาทางพี่ก็จะไปเป็น อ่าปูอ่ะจับไว้ให้ได้ไหมไง
ขยาวขยาว
ได้พ่อละหำ
ได้ตัวได้ละ
โอ้อ่ะขึ้นไปกราบพ่อกันพี่น้องอ่ะมานำมาพี่น้อง
แกมาเอาเงินนะพี่
อิมินา สักกาเรนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสังโฆทุติยัมปิธัมมังสังโฆทุติยัมปิสังโฆตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตังโฆภะคะวันตังอภิวาเทมิ อิติสัทโธภะคะวะโตอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมัสสะ อติสตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ อัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธ ไปพี่น้องเราไปเสี่ยงเซียมซีนำกันครับพี่น้อง
เขามาปิดทองแล้วค่อยขึ้นมา
พี่น้อง เอามาเสี่ยงเซียมซีนำกันนะพี่น้องเด้อ เอาใส่ละ เอา เออ เอาเนาะ
ขึ้นแล้วก็ลงยาก
ได้เลขสองหนึ่งพี่น้องได้เลขสองหนึ่งเด้อเอายังอีกตัวหนึ่งพี่น้องได้เลขสองหนึ่งแล้วเอาตรงกับปู่นาคอยู่นะนี่ อ่าสองหนึ่งแล้วเอา อีกตัวหนึ่งเด้อพอเลย ครับเอ้ยพอครับครับ ได้เลขหนึ่งหกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาได้เลขหนึ่งหก เลขหนึ่งมันมีแล้วเอาเฉพาะเลขหกนะพี่น้องเนาะหก สองหนึ่งหนึ่งสองกัน
หก ลงให้เลขไอ้สองหนึ่ง
สองหนึ่งหกสองหนึ่งนะพี่น้องเด้อเอาเห็นแล้วพี่น้องเฮงมันมันครับวันที่หนึ่งดิขอวันที่หนึ่งดินี่พี่น้อง ขอวันที่หนึ่ง อ่า อันที่หนึ่งกันยายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้ออ่ะเฮงๆมันๆร่ำๆรวยไปน้ำกันพี่น้องสาธุสาธุสวัสดีครับ
นะ